สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการตั้งแผงนะครับให้ได้แดดนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภานะครับ มันจะเริ่มเข้าหน้าฝนนะครับพระอาทิตย์จะเปลี่ยนมุมนะครับ ถ้าหากเรา ตั้งแผงโซลาร์เซลล์เหมือนเดิมนะครับ ให้หันไปทาง ทิศใต้นะครับ อันนี้นะครับผมจะยกไปทางทิศใต้นะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ จะไปทางทิศใต้นะครับ ก็ ช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาหน้าร้อนกับหน้าหนาวนะครับ ผมก็ หันหัว ขึ้นนะครับ ให้รับแดดเต็มๆนะครับ คราวนี้นะครับ เข้าเริ่มเข้าเดือนพฤษภานะครับพระอาทิตย์จะเปลี่ยนมุมนะครับ ผมใช้อยู่สามแผงนะครับ นะครับ พระอาทิตย์จะเปลี่ยนมุมนะครับ มันจะทะแยงไปทางทิศเหนือนะครับ มันจะไม่ค่อยโดนแผงเต็มๆนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนครับ มันอยู่ประมาณกิ่งไม้นะต้นไม้นะครับ ยอดไม้นะครับ มันจะไหลผ่านมานะครับ จะเฉียงมาเฉียงไปนี้ครับ ก็จะได้แดดเต็มๆนะครับ เพราะว่า ผมใช้อยู่ที่ใช้กีไทยนะครับ อยู่ที่สามแผงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสามแผงนะครับ ผมก็จะได้ไฟอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ คราวนี้ไฟมันหายไปนะครับเหลือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ผมก็เลยสงสัยนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ผมก็เลยมามองดูพระอาทิตย์นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับพระอาทิตย์มันเปลี่ยนมุมนะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นทางทิศเหนือนะครับ อันนี้ก็ปัญหาของผมอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีต้นมะม่วงบังนะครับ ผมอาจจะต้องทำการย้ายแผงไปตรงอื่นนะครับ ครับมันจะมีต้นมะม่วงบังนะครับ ช่วงเจ็ดโมงเช้านะครับ มันจะไม่ได้แดดนะครับ เจ็ดโมงนะครับ ว่าช่วง เจ็ดโมงแปดโมงเช้าจะได้แดด เกือบร้อยวัตต์นะครับ ช่วงเช้านะครับจะได้แดดอยู่นะครับ คราวนี้มันต้นมะม่วงมันบังนะครับ ก็เลยไม่ได้แดดด้วยนะครับ ก็สามแผงนะครับ ตอนนี้นะครับ หันไปทางทิศใต้นะครับ มันจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วัตต์นะครับ คราวนี้ผมจะลองทำการเปลี่ยนมุมดูนะครับ ให้ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ หันหัวไปทางทิศเหนือนะครับ โดยผมจะทำการยกหัวฝั่งนี้ขึ้นนะครับ เอาหัวฝั่งนั้นลงนะครับ ว่าปกติผมจะหันไปทางทิศใต้นะครับให้มันรับแดดเต็มๆนะครับ คราวนี้ผมจะ ทำการเปลี่ยนมุมลงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนมุมแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังจากทำการเปลี่ยนมุมนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ทำการ หันมุมขึ้นนะครับ ไม่ทำการตั้งองศานะครับ ก็จะหันระดับแบบนี้นะครับ ก็จะได้ไฟประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ก็จะหายไปประมาณห้าวัตต์นะครับสำหรับแดดตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดนะครับ ว่าเมื่อวานเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ ช่วงนี้พายุเข้านะครับฝนตกนะครับ ก็แดดก็ไม่ค่อยแรงนะครับ แดดอ่อนๆนะครับ สามแผงก็ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ครับ ตอนนี้ก็สามโมงเช้านะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองทำการยกขึ้นนะครับ ครับ ผมก็จะใช้ตัวล้อรถนี่ครับ เพราะว่าของผมนะครับลองวัดดูแล้วนะครับ ได้มุมพอดีนะครับ อยู่ที่ สิบแปด องศาพอดีนะครับ ก็เลยเอามาลองก่อนนะครับ ก็เป็นการทดลองไปเรื่อยๆนะครับ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ครับ ก็ ไหนตัวไหนมีปัญหาผมก็จะทำการแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตั้งมุมองศาก่อนนะครับ ครับ ผมก็ได้ทำการยกขึ้นนะครับ โดยให้หัว หัวแผงนะครับ หันไปทางทิศเหนือนะครับ ทำมุม สิบแปด องศาเหมือนเดิมครับ เหมือนหันไปทางทิศใต้นะครับ ครับ ทั้งสามแผงเลยนะครับ สามแผงนี้ผมก็จะขับกีตาร์หกร้อยวัตต์ของผมนะครับ ที่มีในคลิปนะครับ ก็จะได้ไฟอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ นะครับ โดยประมาณนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผง สองร้อยวัตต์นะครับ ไม่ใช่แผง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แผง ผมจะมาขนานสามแผงนะครับ แต่ว่าขนานต่างวัตต์นะครับ ต่อไปผมผมจะไม่ใช้แผงนี้ขนานนะครับ ว่าผมทำการสั่งแผง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์มาอีกหนึ่งแผงนะครับ ก็อนาคตผมก็จะเพิ่มเต็มแม็กนะครับ อยู่ที่สี่แผงนะครับ แผงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ครับ สี่แผงนะครับ หกร้อยวัตต์นะครับ ก็น่าจะได้ไฟอยู่ที่ประมาณ สามร้อยวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้แดดก็ไม่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ครับ ครับ เมฆ เมฆมันเยอะนะครับ มันก็เลยทำการทดลองไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยว ผมจะมา ถ่ายให้ดูตอน แดดออกนะครับ ว่า ประมาณสักสี่โมงครึ่งประมาณนี้นะครับ ว่าจะได้ไฟอยู่ที่ประมาณกี่วัตต์นะครับ ถ้าว่ามันได้ขึ้นมาสัก สองร้อยวัตต์ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะมา ให้ดูตอนประมาณสักสี่โมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวขอให้แดดออกก่อนนะครับ วันนี้ก็แดดไม่ค่อยดีนะครับ ครับ หลังจากที่ผมทำการปรับองศาแผงเรียบร้อยนะครับ โดยให้แผงข้างหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ เปลี่ยนจากทิศใต้นะครับ ไปทิศเหนือนะครับ ตามพระอาทิตย์นะครับ เพราะว่าพระอาทิตย์เปลี่ยนมุมนิดนึงนะครับ นะครับ ไฟที่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ เที่ยงนะครับ สิบสองจุดสองสอง ครับ เที่ยงครึ่งนะครับ ประมาณเที่ยงครึ่งครับ โดยผ่านกิจท้ายอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ แผง หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์สองแผงนะครับ แล้วก็แผงสองร้อยวัตต์หนึ่งแผงนะครับ ก็จะได้ที่ห้าร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็กิจท้ายขับออกมานะครับ เป็นไฟบ้านนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ดวัตต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปกติจะได้อยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้ก็ สองร้อยสิบเจ็ด ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองทำการเปลี่ยนแผงนะครับ ผมจะใช้แผง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์สามแผงนะครับ พอดีว่าผมสั่งซื้อไว้นะครับ ของของเพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนให้ดูนะครับ เพราะว่าอันเก่ามันจะเป็นแผง สองร้อย วัตต์แผงหนึ่งนะครับ คราวนี้แผง สองร้อย วัตต์นะครับ ผมจะมาลง charger นะครับ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนแผงแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ เมื่อผมทำการเปลี่ยนแผงนะครับ เอาแผง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ มาขนานกันสามแผงนะครับ ผ่าน grid tie อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น หกร้อย วัตต์นะครับ หกร้อย วัตต์ สอง สิบแปด โวลต์นะครับ สิบเอ็ดถึงสามสิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ ครับ ก็จะได้อยู่ที่นะครับ ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ เพราะว่าแดดอาจจะขึ้นขึ้นลงๆนะครับ ก็ยังไม่สามารถรู้ได้นะครับ ว่าไฟที่มาประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจากอันเก่านะครับ ที่ว่าผมไม่ทำการเปลี่ยนมุมนะครับจะได้ไฟอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย วัตต์นะครับ ไฟที่ขับออกมานะครับ ถือว่าไม่ได้น้อยนะครับ อันนี้ก็แผงสี่อีกร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสามแผงนะครับ ก็จะได้ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ไฟที่กิจท้ายตัวนี้ขับมาได้ก็อยู่ที่ สองร้อย ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ครับ สองร้อยสิบเจ็ด นี่ครับ หากแดดดีๆก็อาจจะถึงถึง สองร้อยยี่สิบนะช่วงนี้แดดมีขึ้นมีลงครับ เพราะว่ามีเมฆมีเมฆเยอะอยู่นะครับ ช่วงนี้พายุเข้านะครับ ครับ ต่อไปก็จะขึ้นลงนะครับ หรือว่าผ่านนะครับ อ่า อันนี้ก็ไฟมานะครับ เป็นโวลต์ลอยนะครับ อันนี้ไฟ ดี ซี มานะครับ สามแผงนะครับ ห้าร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ อันนี้โวลต์ลอยนะครับ แอมป์นะครับ ก็แปลงไฟนะครับ จากที่มาวนมาประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ครับ ก็จะแปลงเหลือ สิบหกจุดสอง นะครับ ว่าเป็น เอ็ม พี พี ที นะครับ เขาจะแปลงกระแสให้นะครับ ครับ ครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่ได้แอมป์ชาร์จลดลดลงนะครับ ก็ลองเปลี่ยนมุมแผงดูนะครับ อาจจะได้แอมป์ชาร์จมากขึ้นนะครับ มุมรับแสงก็มีผลมากนะครับสำหรับการได้แอมป์ชาร์จขึ้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปตรงนี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ